สวัสดีครับ วันนี้ผมก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ภูเขาไฟฟูจิกันครับ จุดเริ่มต้นของผมก็จะเริ่มต้นที่กรุงโตเกียวและไปที่ภูเขาไฟฟูจินะครับ การเดินทางของพวกผมนะครับ เป็นการขับรถยนต์ที่เช่ามาจากในกรุงโตเกียวครับ จะขับไปเองเรื่อยๆครับ จนไปถึงภูเขาไฟฟูจินะครับ ติดตามกันต่อครับว่าผมจะไปที่ไหนกันครับ นี่ครับคือบริเวณจุดพักรถนะครับ ก่อนที่ผมจะไปชมภูเขาฟูจินะครับ จุดพักรถ พักเข้าห้องน้ำซื้อของทาน อะไรเนี่ยขึ้นชื่อว่าแอสพลาซ่า ครับ ผมก็เข้าไปที่ ในจุดพักรถเนี่ยครับ ข้างในก็จะมีร้านสะดวกซื้อให้เราซื้อต่างๆมากมาย เยอะแยะไปหมดครับ น่าจะเป็นสินค้าของชุมชนของเขาครับ มีหลากหลายมาก แล้วก็ มีร้านค้าต่างๆครับ เป็นร้านข้าว ร้านราเมง ร้านอาหารของญี่ปุ่นนะครับ เป็นจุดพักรถ ก่อนที่จะเดินทางกันไปครับ หลังจากผมแวะพักรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็เดินทางไปต่อที่ เจดีย์ชูเรโตะนะครับ ชูเอโตะ พาโกดา วิ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขาฟูจิ ทางด้านนั้นครับภูเขาไฟฟูจิ ซุยเนี่ยจากอุดรนะ ว้าว ริมร้านนี้นะครับ 400 เยนครับ อากาศที่ บริเวณวัดอะไรผมลืมชื่ออีกแล้วครับ ก็ จะมีชาวต่างชาติเยอะแยะเลยครับจุดนี้เป็นจุดถ่ายรูปมาเพราะด้านนู้นเป็นภูเขาฟูจิ นี่ก็เป็น จุดพักนะครับ ที่หนึ่งจุด เขาไฟฟูจิครับ อันนี้ก็จะเป็นเมือง
หลังจากที่ผมเดินทางไปวัดชูเรโตะเสร็จครับ ผมก็เดินทางต่อกันไปที่หมู่บ้านน้ำใสต่อครับ
หมู่บ้านน้ำใสนะครับ หมู่บ้านนี้ก็จะมีวิว เขาฟูจิอยู่นะครับ บรรยากาศ หมู่บ้านน้ำใสครับ แหล่งหาของกินด้วยแล้วก็มีจุดชมวิว เขาไฟฟูจิ ด้านนั้นนะครับ สวยดีครับ โอ้น้ำใสจริงๆครับหมู่บ้านน้ำใส โอ้โห พอแดดไปปุ๊บอากาศที่นี่เริ่มเย็นเลยครับ ไฟฟูจิ นี่ก็เป็นอาหาร ของที่นี่ครับ ขนม เกาลักอ่ะมีเกาลักด้วย แล้วก็ อะไรนะบ้านเราเรียกอะไรนะ วากุริ น้ำใสมากเลยครับ